ดูเรื่องนี้กันสักนิดหนึ่งนะคะ เพลง Money สมมงเพลงดังพันล้าน stream แรกของศิลปิน K-pop เกาหลีใต้ค่ะ พระมหา Money แรกของบอสลิซ่าเลิศขนาดนี้ วง ATEEZ นะคะบอยกรุ๊ปของเกาหลีใต้ค่ะ ได้มีการ cover เพลง Money ของลิซ่าสำหรับเวทีสุดพิเศษนะคะ Music Bank ที่ลิสบอนค่ะ ที่มิโออารีนาในลิสบอนประเทศโปรตุเกสนะคะ สื่อหลายสื่อต่างก็ตีข่าวในทันที ซองฮวายอซังและอูยองแห่ง ATEEZ ได้สร้างสีสันบนเวที Music Bank ที่ลิสบอน เป็นการแสดงพิเศษที่น่าทึ่งและน่าเร้าใจ กับเพลงฮิตติดชาร์ตของลิซ่าอย่าง Money เผยให้เห็นพลังการเคลื่อนไหวที่เฉียบคม และมีเสน่ห์ที่ปฏิเสธไม่ได้ แฟนๆนี่กรี๊ดดังหนักมากเลยล่ะค่ะ ATEEZ กับ Money ของลิซ่าโซจึงสะอึงหนักมากค่ะ ที่เลือก Money มา cover นะคะ ทั้งซองฮวายอซังอูยองตัวตึงๆ ทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ กับความหล่อลายเต้นนี้ฉบับผู้ชายนี่มันดีนะคะ มันแข็งแรงมันดูเท่ไฟลุกไปอีกแบบค่ะ ซึ่งเบื้องหลังนะคะ ทั้งการแสดงนี้ค่ะ ซึ่ง member ก็ได้มีการเปิดเผยว่าก็มีปัญหาในการเลือกเพลงเป็นอย่างมากเลยนะ เพราะคิดว่าเพลง Money ของลิซ่านี่มันเท่มากๆเลย แล้วก็ถูกจัดเตรียมไว้ก็ลงความเป็น ATEEZ ลงไปในเพลง Money อีกด้วยละค่ะ ใดๆก็คือฝรั่งโปรตุเกสนะคะร้องเพลง Money ของลิซ่าได้ค่ะ ท่อนฮุกนะคะที่วง ATEEZ ร้องจังหวะท่อนฮุกช่วง dance นะคะ คือรู้จังหวะร้องตามได้หมดเลยละค่ะ ฝรั่งยุโรปนี้รู้จัก Money ของบอสลิซ่าปังปุริเยโซจึงสะอึงหนักมากเลยละค่ะ